มีนั่งสแต็กอิหยังบ่ายๆ กินมาม่ำบ่คำมึงท้องเนาะ
กินบักไฟ
มีแนวว่า มีแนวอยากปรึกษา
แม่นหยัง
ว่าอยากได้ไก่อีกจักโตนะ ไปเห็นมา งามงาม
จะมาสิงามคักงามนี่ติ
ไก่พระนเรศวร
สวนหยัง
ตามตำรา โอ้ย พระนเรศวร ถึงว่าสวนหยัง เหลืองหางขาว
เหลืองหางขาว
เออ
อย่าว่าแต่เหลืองหางขาว ฮอดเขียวหีเหล่ เขียวหีเหล่ก็บ่ให้เลี้ยง
โอ้ย ไก่บ้านใดเด้เนาะ เขียวหีเหล่
โอ้ย เศร้า เศร้า เห็นบ่เว้า
โอ้ย ดำโตนี่
นี่ดำโต ตัวที่สองก็ยอมไปแล้ว
เออ เงินก็โอนให้เขาแล้วเด้ เหลือแต่ไก่สิมาส่ง
โอ้ย กูมาอ่อนสอดที่มันบ่ได้มาขอเนี่ย นี่เขาเอิ้นมา มาบอก สามโตแล้ว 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 จังนอกกะสี่กะ